ที่จริงวัดป่าวัดบ้านมันไม่มีอะไรต่างกันหรอก ในกรุงเทพในเมืองหลวงอยู่ในเขาในดอยก็ไม่ได้ต่างกัน ถ้ามีการใส่ใจภาคเพียรประพฤติปฏิบัติแต่ถ้าปล่อยตัวปล่อยใจละหลวม มันก็ในป่าก็ไม่ได้ดีเด้ จะหาว่าวัดป่าดีกว่าวัดบ้านเด้ผมไม่เชื่อเด้ วัดป่าไม่มีใครเห็นหลบทำสิ่งไม่ดีไม่งามมันยิ่งทำได้สะใจดี อยู่ในบ้านมันอยู่ในสายตาของผู้คนชาวบ้านเขาสังเกตอยู่ก็มีการระมัดระวัง พระอรหันต์กลางกรุงก็เคยมีเนี่ย สมัยก่อนๆเนี่ย ท่านจะบรรลุไม่บรรลุถึงไม่ถึงก็ไม่รู้แต่คนก็ให้สมญานาม พระอรหันต์กลางกรุง สมเด็จพุทธาจารย์โตอย่างนี้ สมเด็จพระนรรัตนราชมานิต ถ้าจำชื่อท่านไม่ผิด ก็อยู่ในกรุงเทพ แต่ข้อวัดปฏิบัติงดงามเรียบร้อยสติสัมปชัญญะละเอียดละออ มันแล้วแต่คนทีนี้ ส่วนตัวส่วนตัว ถ้าท่านผู้ใดเห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด กลัวตนเองต้องตกนรกหมกไหมเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หรือเกิดมาเป็นคนจนคนลำบากคนพิกลพิการหรือแม้จะเป็นเทวบุตรเทวดามันก็ยังไม่พ้นทุกข์เนี่ย ก็ต้องเอาจริงเอาจังใส่ใจอยู่พอสมควร เมื่อเราตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติแบบ เห็นโทษเห็นภัยของวัฏฏะ มันก็ไม่ล้าสมัยธรรมะเป็นอากาลิโก เราสวดทุกวัน สันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโกปฏิบัติได้ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่เรียกให้มาดูท้าพิสูจน์ โฆษณาได้ธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะเป็นสัจจะความจริงไม่ผิดไม่เพี้ยน ธรรมะเหล่านี้มีก่อนพระพุทธองค์จะได้ตรัสรู้อีก เมื่อตรัสรู้แล้วนำมาบอกมาแสดงมาชี้มาแจงเมื่อพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว สัจจะความจริงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพราะสัจธรรมความจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้